กราบสวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้อง Tomza Panning Show มารายงานตั๋วครับผม มาป้อแม่ปี้น้อง ตำโคราช ป้อแม่ปี้น้องเนาะ อู้ บ่ได้กิ๋นเมินละ ป้อแม่ปี้น้อง วันนี้ไปโรงบาลมาเนาะ หมอนัดป้อแม่ปี้น้อง แฟนต้อมมันน่ะ เรื่องน้ำตาลในเส้นเลือดนัก ป้อแม่ปี้น้องเนาะ โอ้ย เปิ้นหื้อตรวจสามเข็ม ป้อแม่ปี้น้อง หื้อไปเจาะตรวจสามเข็ม เข็มตี้สี่บ่ได้เจาะหื้อสักกำ ป้อแม่ปี้น้อง เพราะว่ามันชัดเจนเนาะว่าน้ำตาลในเส้นเลือดนัก ป้อแม่ปี้น้อง เดี๋ยวต๊ายคลิปก่อนมาอู้กั๋นดีกว่าเนาะ ตำโคราชวันนี้สั่งตี้ร้านเน่อ ป้อแม่ปี้น้อง ปีกไก่ทอด ป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็ไส้ทอด ไส้ทอดกระเทียม ลำในฉบับแบบร้าน ป้อแม่ปี้น้อง แต่ถ้าเป๋นรสชาติต้อมกิ๋นจะต้องเผ็ดโดด อันนี้จะออกเก็มเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง อุ้ย บรรยากาศหนาวขนาด ป้อแม่ปี้น้อง เมื่อคืนพายุเข้า ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ย ฝนตก ลมแฮงขนาด <laughs> ของปื้นบ้านปิ๋วเป๋วหมด เมื่อคืนฝนตกพายุเข้า ต๋อนก๋างวันก็บ่มีแดดเลยป้อแม่ปี้น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน บ้านใก้ป่าใก้เขา ป้อแม่ปี้น้อง ฝนตกกำนึ่ง อุ้ย อากาศเย็นสบาย โอ้ย ป๋าห่าเปิ้นนึกว่าคนขนาด ป้อแม่ปี้น้อง ปูดองจืดต้มสุก ป้อแม่ปี้น้อง อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง แดดออกน้อยๆ แล้ว ป้อแม่ปี้น้อง ลมปัดเย็นๆ แมงวันกับป๋าห่านี่ต้องกู้กั๋นแต๊ นกกวิดกับนกสีเจี๊ยบ ป้อแม่ปี้น้อง ฮ้อง เอ้ย เอาละ ป้อแม่ปี้น้อง ลำเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ลำแบบต๋ำโคราชเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ จะออกโดดเด่นไปตางเก็มน้อยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เก็มจะโดดเพราะว่าใส่น้ำป๋าฮ้านักเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ถ้าเป๋นต้มต๋ำเนาะ ก็ลำไปแหมแบบเน่อ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ รสต๋ำส้มแต่ละรสนี่ก็แล้วแต่ความชอบเนาะ ลำแต่ก็อยู่ตี้ความชอบว่ารสแพกิ๋นอะหยังเนาะ กิ๋นแบบสไตล์ใด แต่ถ้าเป๋นต้อมจะเผ็ดโดดเนาะ เผ็ดส้มเนาะ โดด แล้วก็จะมีเก็มน้ำป๋าฮ้าต๋ามมา แล้วก็หวานน้อยๆ เนาะ จะอี้ก็ลำไปแหมแบบเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง อู้เถิงเรื่องวันนี้ก็เพิ่งปิ๊กมาเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ไปตั้งแต่เจ๊าก็ปิ๊กมาประมาณบ่ายๆ เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ประมาณบ่ายโมงบ่าย 2 นี่แหละ ก็เจาะตั๋วรอบแรกเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เปิ้น <coughs> น้ำตาลเปิ้นหื้ออยู่ 70 ถึง 95 เนาะ อันนี้ปาไป 126 ป้อแม่ปี้น้อง รอบตี้สองเปิ้นหื้อประมาณ 180 185 เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง รอบไป น้ำตาลเกินไป 236 นะครับผมเนาะ ยิ่งรอบตี้สามนี่ โอ้ย หนักกว่าเปื้อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง 261 ป้อแม่ปี้น้อง รอบตี้สามนี่เนาะ รอบตี้สาม 261 เปิ้นบ่หื้อเกิน 155 เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็ปิ๊กมานี่ก็เนาะ ป้อแม่ปี้น้องต้องควบคุมอาหารเน้อเนาะ แล้วก็ขอบคุณป้อแม่ปี้น้องทุกๆ ท่านเลยนะครับผมเนาะ ตี้หื้อกำลังใจ๋แฟนต้อม แล้วก็บอกว่าต้มน้ำปุ้น ต้มน้ำเพ่ ต้มใบชะพลู ต้มฮากชะพลู ต้มใบมงใบหม่อนนี่เนาะ ต้องขอบคุณหลายๆ เน้อ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ขอบคุณจัดนักครับ ตี้แนะนำมาเนาะ ต้องขอบคุณทุกคนเลยเน้อเนาะ ก็เดี๋ยวต้อมก็จะหามาเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง หามาชงมาหื้อแฟนได้กิ๋นเนาะ แต่ต๋อนนี้ก็เป๋นน้ำใบเตยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ต๋อนนี้ก็เป๋นน้ำใบเตย แล้วก็คุมอาหารเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง บ่กิ๋นหวาน ข้าวก็เปลี่ยนเป๋นข้าวกล้องเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เปลี่ยนต๋ามป้อแม่ปี้น้องตี้แนะนำมานะครับ ขอบคุณจัดหลายเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ คืออาก๋านน้ำต๋าลนักเนี่ยของแฟนต้อมเนี่ย คือนึ่งด้วยตี้อายุนักตวยเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ คือ 30 ป๋ายจะเข้าเลข 4 อี้เนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็มีเรื่องน้ำต๋าลเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง น้ำต๋าลสูงเนาะ ก็ขอบคุณแหมครั้งเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกๆ ก๋ำลังใจ๋เน้อเนาะ ตี้แนะนำมานะครับผมเนาะ ก็ตึงว่าดีใจ๋ขนาดเนาะ ตี้คอมเมนต์มาแนะนำอะหยังกั๋นเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็สู้กั๋นต่อไปเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็จะพยายามลดหื้อนักๆ เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ของหวานนี่คือจะงดเลยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง อาจจะมีกิ๋นน้อยๆ เนาะ เพราะว่าร่างก๋ายเฮาก็ต้องมีหวานๆ เข้าไปหน้อยเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็มีอะหยังก็แนะนำตักเตือนกั๋นได้เน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ต้อมก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับเนาะ บรรยากาศป้อแม่ปี้น้องวันนี้ก็ตึงว่าบดๆ มืดๆ ทั้งวันเลยเนาะ แล้วลมปั๊ดเย็นๆ เมื่อคืนมาก็ โอ้ย ตึงว่าลมปั๊ดเย็นหนาวขนาดเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ ก็สู้ๆ กั๋นต่อไปเนาะ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลาไปก่อนเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ เดี๋ยวก็ไปเคลียร์งานเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เพราะว่าไปโรงพยาบาลตั้งแต่เจ๊า ก็เพิ่งได้ปิ๊กมาเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เดี๋ยวไปเคลียร์งงเคลียร์งาน แล้วก็ปะกั๋นคลิปหน้าเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็มาลุ้นกั๋นว่าจะเป๋นเมนูอะหยังนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้อมซ่าพากิ๋นโชว์ต้องขอลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนเน้อ กราบสวัสดีครับ